ไว้ใหนั่นแน่นพอได้ทุกตัวมาดูกันว่าไปได้เร็วแค่ไหนเฮ้ยซิปเปิ้ลมองเห็นท้าไม่ได้ฉันเห็นแต่กำแพงสีขาวที่บานหนากันไปแต่เตินไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกเราต้องไจเย็นไว้เย็นได้ยังไงเราอูน้ำแข็งนั้นเสียฉันดูไม่ได้สงบใจถ้าต้องคิด สบายๆและพยายามให้สมาธิกับสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นดังนั้นคิดเรื่องรองจัดอย่างปลอดภัยในเซฟเฟอร์ไฮส์เวิร์กเหรอที่นี่เก่าแก่ของยูนิคอร์น่ะคุ้มจะหลอนใช่ไหมละ่ะ <c oughs> แบบว่าใช่ไหมเรื่องนี้ฉันเพิ่งคิดขึ้นมาเองมีอยู่ทางเดียวเพราะงั้นใช่ตอนน้ตรงตัวนี่ถึงความรุนแรงแอันยงใหญของประตูว,วงังเซฟเฟอร์ไฮส์กระแสแสงอบอุ่นอบอุ่นคิดว่าจะตกแต่งก,ก็สวยปิ๊งเลยไหม No coat, no coat. ผมจะเป็นไงฮะสำเร็จฮะไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเวิร์วฉันก็ด้วยแต่ไม่มีเวลามาฉลองกันตรงนี้ใช่เั้นเราต้องไปเดินดูของกับแม่ดูนจีงานในงานนอกให้เร็วที่สุดจากนั้นเราจะต้องเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตมาเหมือนวันสุดท้ทยของราชวงเซฟอร์ไพส์ว้าวย่พูดชื่อนานเหมือนเดิม